มันค่อนข้างคลิกกันตั้งแต่วันแรกแรกเลยค่ะ มันก็อยู่ที่ไหนก็คลั่งค่ะ มันก็มองเห็นอนาคตร่วมกันเราไว้เราก็พร้อม <laughs>
เป็นคู่ที่คลั่งรักมากๆเลยละจ้าสำหรับคู่ของวิววรรณรทและแม็ควีรคณิศร์บอกเลยว่าตั้งแต่เปิดตัวคบกันคู่นี้เขาก็ขยันลงภาพหวานฉ่ำให้คนโสดได้แอบอิจฉาเล่นและล่าสุดทั้งคู่ได้ควงกันไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นทริปนี้จะหวานขนาดไหนไปฟังสาววิวเล่ากันค่ะ
ญี่ปุ่นหวานมากค่ะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นหวานมากค่ะวิว
หมายถึงขนมเหรอคะ
ค่ะทริปนี้หวานมากยังไงคะพี่วิวค่ะ
ก็ตามที่เห็นน่าจะสื่อให้ได้เห็นมากที่สุดนะคะ ก็ตามรูปตามคลิปเลย แล้วก็แค่ว่าพักผ่อนตอนนี้ก็หลังจากถ่ายละครเสร็จ
อืม
ก็มีโอกาสทั้งคู่พี่แม็กก็ ว่างพอดีเขาก็ทำงานนอกๆของเขาต่างๆว่างก็เลยไปกัน
ทริปนี้กี่วันคะ
ประมาณ2อาทิตย์ค่ะ
อืมเต็มที่เลย
ก็ไปให้เบื่อญี่ปุ่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คือเหมือนอย่างไอ้อันเนี้ยคือพี่เขาแบบไม่ได้ไปนานอย่างวิวอะเพิ่งไปมาแต่ว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้ไปนานก็แบบ list รายชื่อไว้เลยว่าจะไปกินร้านไหนเป็นแบบเหมือนไปเรียกว่าไปตะลุยกินแล้วก็จะได้แบบถ่ายคลิปกันมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอะไรที่พิเศษพิเศษเกิดขึ้นที่นั่นบ้างเอ่ย
ไม่มีนะ
รีวิวซิ
มีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะ
พิเศษ ก็คือน้ำหนักขึ้นค่ะทุกคน
อ๋อ
ที่วันนี้ใช่ก็คือที่เห็นว่าปล่อยผมนี่ไม่ใช่อะไรนะปิดบังแก้มหรืออะไรอย่างนี้เลยใช่ค่ะทริปกินอย่างเดียวเลยแล้วก็แบบไปเอาอากาศไปเอาบรรยากาศแบบ สบายๆไม่หนาวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืมแต่หลายคนเข้าไปแซวคุณนะคะในไอจีว่าแบบทริปนี้มันคลั่งรักยังไงซิ
<laughs> ก็อยู่ที่ไหนก็คลั่งค่ะไม่ใช่ ก็มีความสุขไปเราก็ไม่มีอะไรแบบมันก็เป็นชีวิตเนาะแบบทำงานเหนื่อยจากการทำงานก็มาพักผ่อนมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะใช่
แม็กดูแลดีไหมคะทริปนี้
ดีค่ะดีดี
ยังไงเล่าให้อิจฉาหน่อยเร็ว <laughs> เล่าให้ฟังให้อิจฉาเล่นๆหน่อยเร็ว
ดีดูแลดี ฮะ <laughs> ก็ตามดูรูปไปนะคะแต่ว่าอย่าด่าแรง แบบขำๆน่ารักน่ารักไม่มีอะไรค่ะใช่ใช่
ทริปนี้กันคือไปกันแบบไปกี่คนเอ่ยหรือไปกันแค่สองคน
ไปสองคนค่ะไปสองคนใช่ตอนแรกก็จะมีครอบครัว พี่เขาไปด้วยแต่ว่าพอติดงานก็เลยเป็นพอไม่งั้นไปยาวมากแล้วพอแบบอยู่กันสองคนก็แบบเอ้ยเดินเที่ยวไม่รู้จะไปไหนแล้วอ่ะก็แบบแค่ว่าเออไปพักผ่อน
รูปก็คือขาตั้งกล้องถ่ายใช่ไหมที่มันหวาน
ชิลๆใช่ใช่ค่ะก็มีค่ะตั้งกล้องถ่ายเหมือนไปกันแบบ feel แบบ backpack อะที่คนรู้ก็คือไปเที่ยวเฉยๆไปกินง่ายๆไม่มีอะไรเลยค่ะ
เห็นแซวตัวเองว่าน้ำหนักขึ้นนี่คือแบบเราเองก็ enjoy ไปเลยใช่ไหมคะแบบไม่ได้กลับมาค่อยว่ากัน
Enjoy Enjoy ก็เนี่ยกลับมาเนี่ยมันไล่วิ่งใหญ่เลยค่ะพอมีงานนี้นี่วิ่งถึงเมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
การไปเที่ยวต่างประเทศสองคนที่อยู่ที่แบบได้เรียนรู้อะไรกันอะไร
คือเหมือนจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนแค่มันก็แค่ว่าเปลี่ยนสถานที่พักผ่อนเฉยๆไปทำในสิ่งที่เราชอบไปได้แบบการได้แบบได้อยู่ด้วยกันมันก็เหมือนเห็นแบบทุกอย่างลักษณะนิสัยใจคอหรือว่าคือเราอยู่ที่นี่เราก็เจอกันบ่อยอยู่แล้วอะค่ะก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากมาย
จริงๆมันเป็นอีกอย่างหนึ่งไหมที่แบบว่าแล้วถ้าเราจะเรียนรู้ใครสักคนหนึ่งต้องแบบนี้แหละออกทริปบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออต้องไปแบบ
วิวว่ามันก็แล้วแต่คู่คนนะคะว่าจะเอายังไงอะไรยังไงแต่ว่าอย่างนี้คือมันก็เหมือนเราได้เรียนรู้อะไรต่างๆของกันและกันแบบชอบอะไรมันก็ต้องถึงบอกว่าแบบคบใครหรือดูใครมันก็ต้องเป็นนานๆมันก็ต้องมีระยะเวลาต่างๆเนี่ยค่ะ
สำหรับคู่นี้เขาคบกันมา 5 เดือนแล้วค่ะ แล้วก็ลงตัวมากๆ เรียกว่าธรรมะจัดสรรเลยก็ว่าได้ เพราะเขาเจอกันที่สถานปฏิบัติธรรม ด้วยนิสัยที่สบายชิลๆของฝ่ายหญิง เรียกว่าโดนใจหนุ่มแม็กเขาเต็มๆ พอเริ่มคุยกันหนุ่มแม็กก็เริ่มรู้สึกว่าอยากเป็นผู้ชายดีๆให้ใครสักคนหนึ่ง เลยได้ขอวิวตรงๆว่าเรามาคบกันไหม ทั้งคู่เป็นแฟนกันเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2566 วิวบอกว่าแฮปปี้มาก และที่สำคัญคุยเรื่องแต่งงานกันแล้วด้วย ไปฟังวิวเล่าเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
พี่ดี happy ดี
ต้องปรับหรือว่าน้ำจูนอะไรยังไงกัน
ค่อนข้างเป็นอะไรที่เหมือนกันค่ะแบบว่าแล้วก็ มันก็มีอะไรที่แบบมันคือมีอะไรพูดกันตรงๆ จริงใจแล้วก็แบบว่าซื่อตรงต่อกันมันก็เราก็ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันด้วยมากๆเหมือนกันมากๆมันก็เลยไม่ได้มีอะไรต้องปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยทำให้แบบว่ามีการคุยกันเรื่องแต่งงาน
แต่งงาน
เออเพราะ
ใคร
ข่าวด
ว่าฝ่ายชายเขาก็ไปพูดใน
ใครพูดีคะ
อ่า
รายการว่ามีการ
เออ
แม้ก็พูดว่าคุยแต่งงานกันแล้วหลังคบกัน
พูดเกี่ยวกับเรื่องอนาคตไว้
อ่
5 เดือน
แล้วร่วม
า
ยังไงคะ
กัน
อ่าก็ ดูกันต่อไปแต่ว่าก็มันหมายถึงว่าดูในยังไม่ทราบว่าอะไรยังไงแต่มันก็มองเห็นอนาคตร่วมกัน
คือเขาเป็นคนเกริ่นขึ้นมาก่อน
อ่าค่ะ
เรารู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจจริงๆเราก็คุยกันไว้อยู่แล้วคือด้วยวัย
อ่า
มันก็เลยรู้สึกว่าเออแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาแต่ละวันที่ผ่านไปมันก็สำคัญน่ะมันแบบไม่ได้ว่ามาคบกันเล่นๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
วิวตกใจไหม5 เดือนคุยเรื่องแต่งแล้ว
อืม ก็ถามหลายๆคนมันคลิกมันค่อนข้างคลิกกันตั้งแต่วันแรกแรกเลยค่ะมันก็เลยว่า อืก็ให้ระยะเวลาคือสักประมาณหนึ่ง
อ่า
แต่จริงๆแล้วมันเราไวเราก็พร้อม
อันนี้คือบอกเขาเหรอคะ
เราเตรียม เราเตรียมคำตอบไว้ตอบเขายังไงบ้างเรื่องนี้ถ้าเกิดเขาขอขึ้นมาทำยังไงอย่างนี้
Say yes
<laughs> เดี๋ยวติดตามนะคะติดตามชมตอนต่อไป
เอ๊ะหรือจะมีคลิปอะไรปล่อยออกมาที่ชีวิตหรือเปล่า
เดี๋ยวถ้า อุ้ยไม่มีไม่มีไม่มีค่ะใช่ก็ถ้ามีอะไรก็เห็นเดี๋ยวก็บอกกันอยู่แล้วค่ะไม่ได้
แต่ตัวเราพร้อมไหมคะถ้าเกิดเขาขอขึ้นมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
วิวว่ามันตอนนี้คือดูความพร้อมกันคือทำงานมันก็ทำงานเก็บเงินมันเป็นเรื่องใหญ่อะค่ะ
อ่า
ก็ยังไม่ใช่ในตอนนี้
ถ้าเกิดสมมติเขาขอแล้วคะ
อะไรนะคะ
ถ้าเขาเอ่ยปากขอ
ก็เดี๋ยวปรึกษาพ่อแม่ก่อนนะคะ <laughs> ถามคุณพ่อคุณแม่ก็ให้มันถูกต้องตามทุกอย่างอะแล้วก็แต่ว่าคือนั่นแหละค่ะมันมีความสุขดีในตอนนี้ค่ะ
จริงๆหลายคนมองว่าเร็วไปไหมทำรู้สึกไง
มันก็คงมีคนที่เร็วแล้วก็ยังคบกันอยู่หนูมองว่าช่วงระยะเวลามันไม่สำคัญเท่าแบบความเข้าใจกันจริงๆบางทีแบบช่วงระยะเวลานานๆมันก็ไม่ได้การันตีเราว่ามันจะอยู่มั่นคงแค่ไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอะถ้ายังเข้าใจแล้วก็มีเรื่องอะไรที่รับฟังพูดกันตรงๆตลอดอย่างเงี้ยวิวว่ามันแล้วก็รักษาน้ำใจกันไปมันก็ค่อนข้างที่แบบจะมั่นคงในความรู้สึกเลยค่ะ
แม็กนี่คือใช่คนที่ใช่สำหรับเราเลย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ลงตัวมากเลยใช่ไหมคะ5 เดือนที่ผ่านมาเรารู้สึกว่าแบบ
มัน happy ขึ้นเรื่อย
มัน happy มันขึ้นเรื่อยๆ
ก็ happy ก็แบบมีความสุขจริงๆค่ะ
5 เดือนที่ผ่านมาเขาดูแลเราดีขนาดไหน
ก็ดูแลกันทั้งคู่นั่นแหละแต่ว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนแค่ว่าเออเราอะสมมติเรามองคนที่คบกันอะไม่ได้แค่ว่าเอ้ยเป็นคนรักอย่างเดียวมันเป็นเพื่อนสามารถพูดคุยกันได้เป็นคนในครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องอะเหมือนอยู่ในทุก moment ของกันและกันมันก็เลยไม่ใช่ว่าเฮ้ยคลั่งรักเราจะแบบมีแต่หวานแต่ว่าเราปรึกษาทุกๆเรื่องกันได้ด้วยค่ะ
ก็คือเอาง่ายๆว่าสบายใจ
สบายใจสบายใจ
พี่แม็กบอกว่าเหมือนเขาเป็น
ค่ะ
เปลี่ยน
ค่ะ
จากที่เป็นคนไม่เคยแสดงความรักกับสื่อลงโซเชียลอะไรเป็น
อา
พอมาครั้งนี้เขาก็คือเปลี่ยนเพื่อเรา
ก็จริงๆแล้ววิวก็ไม่ได้ทราบแบบไม่ได้ติดตามเรื่องอะไรต่างๆที่ผ่านมาหรืออะไรเท่าไหร่แล้วก็มองในปัจจุบันใช่ไหมคะก็ขอบคุณที่แบบว่าจริงใจตรงนี้มันก็เป็นความน่ารักของเขาแต่ทุกอย่างอ่ะเราไม่ได้มีการว่าสั่งกันว่าจะต้องทำยังไงจะต้องให้มันมาเป็นรูปแบบไหนก็แค่ว่าที่เขาเป็นเลยแล้วอะไรที่เรามีอะไรที่ไม่สบายใจหรือไม่ชอบกันเราค่อยพูดกันในแต่ละเรื่องไปแต่ทุกวันนี้ก็ happy ดีไม่มีอะไร
เอาเป็นว่ารักครั้งนี้ลงตัว หากมีข่าวดีเมื่อไหร่ คงได้ทราบกันเพราะสาววิวบอกว่าจะบอกแฟนๆแน่นอนนะคะ